ทาดา สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูหญิงนะคะ ในการฝึกปฏิบัติขลุ่ยเพียงออเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ในคลิปที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม เด็กๆได้ไปฝึกกันแล้วหรือยัง ถ้าคล่องกันแล้วนะคะ เราจะมาต่อกันที่คลิปที่สี่ คลิปนี้เลยนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะ ฝึกตัวโน้ตเพลงมือล่างนะคะ เป็นการฝึกให้มือล่างเราเกิดความชำนาญว่าเราเนี่ย ได้เปิดปิดโน้ตอะไรบ้างนะคะ ในโน้ตมือล่าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้เพลงอะไรฝึกกันนะคะ ทาดา มาแล้วโน้ตมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะท่องโน้ตนะคะ คุณครูจะท่องหนึ่งรอบ แล้วเด็กๆก็ท่องตามก่อนนะคะ แล้วเราก็จะท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบ เพลงนี้ไม่ยากเลยค่ะ เป็นเพลงที่นักเรียนคุ้นหูคุ้นทำนองกันมากๆ เพราะว่าคุณครูจะใช้เพลงเบื้องต้นเนี่ยใช้เพลงที่นักเรียนคุ้นทำนองก่อนนะคะ ใครพอจะเดาได้แล้วว่าเป็นโน้ตเพลงอะไรกันบ้าง ท่องตามคุณครูนะคะ โด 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 เร มี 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 เร โด เร มี โด ไปค่ะ พร้อมกัน อีกหนึ่งรอบ โด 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 เร มี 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 เร โด เร มี โด อ่า นะคะ ได้หรือยังเอ่ย พอคุณทำนองกันหรือยังคะ ถ้าเกิดว่าคุณแล้วคุณครูจะเฉลยและเพลงอะไร ไหนใครรู้บ้าง ใครรู้นะคะ ส่งมาเป็น ข้อความก็ได้นะคะ ว่าทักมาเลยคุณครูค่ะหนูรู้แล้วว่าเพลงอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยังไม่ขึ้นไว้เนาะ เดี๋ยวค่อยไปขึ้นกันตอนท้าย เพลงนี้จะมีสี่บรรทัดนะคะ เราจะเล่นวนไปวนมา จะมีเพลงเราต้องฝึกจริงๆเนี่ยแค่สองบรรทัดเองนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกทีละบรรทัดก่อน เริ่มต้นเลยนะคะ นี่จำได้ไหมว่าโดอยู่ไหน ใช้มืออะไรอยู่ข้างบนจำได้กันหรือเปล่า มือซ้ายค่ะ มาเลยค่ะ จับแล้วนะ เราผ่านคลิป หนึ่ง สอง สาม มาแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันด้วยความรวดเร็วเลย หันด้านนี้นะ ดูโน้ตไปด้วยนะคะ ดูโน้ตตรงนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปพร้อมๆกับคุณครูเลย ปิดหมดเลยแบบนี้ มือบนปิดไว้นะคะ โด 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 เร มี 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 เร โด เร มี โด ได้ไหมเอ่ย ไปดูใหม่ค่ะ ช้าๆ โดปิดหมดเลยนะคะ โด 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 เร มี แล้วก็เป่าไปที่ตัวเดิมเลย ไม่ต้องขยับมือเลย มี มี เร โด เร มี โด เก่งมากค่ะ เมื่อถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราฟังเสียงก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง เป่าได้เสียงอย่างนี้หรือเปล่าคะ ถ้าใครเป่าเป็นแบบนี้ เพราะอะไรนะ คุณครูเคยบอกไปแล้ว นี่ไงทะแดเฉลย นิ้วไม่ได้ปิดตัวโน้ตเลยนะคะ เราเอานิ้วสัมผัสไปนะ ค่อยๆขยับเห็นไหม เห็นไหมคะ พอนิ้วเราปิดสนิทแล้ว ตัวโน้ตที่ไพเราะก็จะเกิดขึ้นนะคะ สำหรับนักเรียนถึงตรงนี้แล้ว กดหยุดที่คลิปไว้ก่อนนะคะ กดหยุดคลิปไว้ก่อน ฝึกก่อนให้คล่อง แล้วค่อยกด play ใหม่นะ คุณครูจะรอนะคะ ไปฝึกก่อน เป็นยังไงบ้าง เก่งมากเลยนะคะแสดงว่ามาถึงตรงนี้ได้กด play ได้แสดงว่านักเรียนบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนคล่องแล้วนะคะ เราก็จะไปบรรทัดที่สองเลย โน้ตบรรทัดที่สองค่ะมาค่ะทะดาน ท่องพร้อมคุณครูนะคะ มี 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 ฟา ซอ ซอน ซอน ฟา มี ฟา ซอน มี อีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมกัน มี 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 ฟา ซอน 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 ฟา มี ฟา ซอน มี เย้ เก่งมากค่ะ พร้อมที่จะไปกันหรือยัง ไปต่อกันเลยเนาะ มาค่ะ ดูโน้ตไปด้วยไหมอ่า โน้ตย้ายมาฝั่งนี้ ปิ้ง โน้ตขึ้นนะคะ มีมีมีฟาซอนนะคะ สามสองหนึ่งมีอันนี้โดเนาะโดเรมีไปเลยค่ะ มีมีมีฟา ซอน ซอนซอนฟา มีฟาซอนมี อีกหนึ่งรอบดูชัดๆนะ โดกะเลเราเปิดไว้นะคะโดกะเลเราเปิดไว้เราไปอย่างนี้ มี มีมีฟาซอน ซอนซอนฟา มีฟาซอนมี ทะแดนเก่งมากกดหยุดคลิปแล้วก็ ไปฝึกก่อนนะคะฝึกเสียงให้ได้แบบนี้นะคะ หยุดคลิปก่อนสำหรับที่นักเรียนฝึกได้แล้วสองบรรทัดนะคะโน้ตทั้งเพลงเนี้ยเพลงนี้เป็นเพลงอะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะเก่งมากเพลงแมงมุมลายตัวนั้นนั่นแหละค่ะเพลงที่เราคุ้นหูกันมากๆเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะไปได้ไวเพราะนักเรียนรู้ทำนองแล้วนะคะเราจะฝึกนิ้วให้เข้าใจก่อนได้ทำนองง่ายๆนะคะสำหรับเด็กเล็กๆนะแล้วนักเรียนก็จะได้ต่อยอดเพลงไทยไปได้อย่างแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมีโน้ตมาปุ๊บนักเรียนสามารถเล่นได้เลยนะคะ เพราะว่าในสาระการรู้ดนตรีของเรานะคะนอกจากเราจะต้องปฏิบัติเครื่องดนตรีแล้วนะคะเป็นอย่างน้อยก็ต้องสองชิ้นนะคะ เราถึงจะได้จบหลักสูตรเนาะสองชิ้นสองชนิดนะคะและเรายังต้องเรียนในสาระอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะให้ไปทีละช้าก็ฝึกเริ่มต้นมาไปเรื่อยๆจนเป็นหลักสูตรยาวถึงป หกเลยนะคะสำหรับการปฏิบัติขลุ่ยเพียงออเบื้องต้นทีนี้เรามาดูนะคะโน้ตมีสี่บรรทัดเราจะเล่นบรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่สอง แล้วเราก็จะซ้ำบรรทัดที่หนึ่ง แล้วก็จะซ้ำบรรทัดที่หนึ่งเป็นสี่รอบนะคะก็คือ โด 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 เร มี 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 เร โด เร มี โด บรรทัดที่สอง มี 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 ฟา ซอน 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 ฟา มี ฟา ซอน มี บรรทัดที่สามเราก็จะเล่นบรรทัดที่หนึ่งเหมือนเดิม โด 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 เร มี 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 เร โด เร มี โด บรรทัดที่สี่เล่นเหมือนบรรทัดที่หนึ่งค่ะโด โด โด เร มี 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 เร โด เร มีโด เก่งมากเล่นแบบนี้พร้อมกันไปพร้อมกันเลยค่ะ ตอนนี้เลย สาม สี่ เย้ เก่งมากค่ะ ไปฝึกกันนะคะ เปิดดูคลิปย้อนไปย้อนมานะคะ แล้วนักเรียนก็จะเก่งเองนะคะ เปิดเทอมมาใครเป่าได้ตามคลิปนี้นะคะ คุณครูมีรางวัลให้เป็นพิเศษค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย นอกจากฝึกเป่าขลุ่ยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วย แล้วก็ออกไปไหนนะคะ ไปข้างนอกยังไงก็อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะคะ แล้วเจอกันเปิดเทอมนะคะ ใครที่ปฏิบัติได้แล้วนะ ตามคลิปไหนๆ คุณครูอยากจะเห็นอยากให้นักเรียนถ่ายรูปหรือว่า อัพคลิปนะคะ ส่งมาใต้คอมเมนต์ให้คุณครูดูหน่อยว่านักเรียนได้กลับไปฝึกมาแล้วเนาะ หรือส่งมาที่ ไลน์คุณครูก็ได้นะคะ หรือ inbox ที่เฟซได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ